อาทิตย์แล้วเอาสวัสดีค่ะอันนี้น้องกระทุ่มจากคุณพิรัตน์ขอบคุญขอบคุณคณะกรรมการหมู่บ้านท่านบวสิเป็นท่านคุณพี่ผู้ใหญ่พร้อมด้วยท่านผู้ช่วยนะคะท่านสอบตทุกๆท่านคุณพ่อคุณแม่และก็แขกผู้มีเกียรติสุขุสุคนเนาะแม่เนาะวันอาทิตย์ก่อนนะคะพบพอกันมยุรีกับคุณศักดิ์ชัยบัดนี้ก็ถือว่าได้ย้อนรอยถอยกลับเข้ามานะคะหาพี่หาน้องอีกคือเก่าอันพี่น้องบ้านย่างคือไปยืนอยู่ไก่แท้จ้าบ่ท่านได้ครบติจาก เฮ้ยบ่ท่านได้มีหม่องนางเนาะเรียนเชิญพี่น้องบ้านย่างนำเด้อแม่เด้อ คือพี่น้องสาสี่เหลี่ยมบ่มีหม่องให้พี่น้องบ้านย่างนางบุนี่เนาะอยู่ทางนอกเอาขอบคุญขอบคุณพ่อค้าแม่ขายทุกๆท่านรอบนี้ฟังลองฟังล่ำจากน้องไสลาศักดิ์ชัยน้อยดาวเหนือและกะความมวลความเสื่อนต่อจากนี้จนว่าฮอดตีสองพุ่นละเนาะคุณพี่เนาะนะคะพบพ้อกันค่ะขอบพระคุณเจ้าภาพทุกทุกท่านเนาะค่ะเนาะ
ครับผมฟังเสียงลำสะก่อนยกแรกแหกมานก่อนไปหน้ามาหลังพี่น้องบ้านย่างบนทากันอยู่ ซ่อมทางกันอยู่ เออมื้อนี้ใครอยู่ดอกครับบ่จืนดอกเนาะ พุ่นว่าผลสิตกกะตีโอ้ยเขาจะมาอ่อนซ่อนลูกอ่อนซ่อนเมียเถอะเนาะไทยเฮียนเดียวกันเถอะเนาะ เออ
บ่แหลมบ่แหลมแต่ซื้อนี่
เออบ่แหลมแต่ซื้ออันใดแหลม
อะไรกันแหลมคือกัน
อันใด
เสียงแหลมเสียงแหลม
อันแต่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้ต้องคอยว่าเสียงแหลมนี่เดี๋ยวบ่ได้ว่าแนวอื่นดิเดี๋ยวนี้
ไปว่าเสียงแหลมกูดิ
เราเมื่อเฉลียวเราบ่ได้ว่าสิย่านเด้ จะลองเมืองเฉลียว นี่ต้องขอลองเพลงจนๆอยู่ย่ายแหลมย่ายแหลมนี่นี่ละ หมอแช่เล่ก็หมอแช่เล่แหละมื้อนี้บ่อยากท้องเสียแต่เจ้า
โอ้ยจะมาห้องไงหรอกห้องมาบ่ได้ก็หลงหล่น กูเลยเป่าแค่บ่ถือหากินใส่คน
เอาเอาเอาขึ้นตัวข่อยสิตกลงกันเอาดอกไทยเงี้ยเดียวกัน โอละนอ เอาละฮะนี่คุณพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง กุกุสันโธกุนาคมโนกัสสปุคุตโมภาสิอริยเมตโยโลนเตนอพุทโธเอมาปกมาบัง คุณเอคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทั้งคุณศีลคุณท่านให้มาปกมาบังให้มากามาเลียมาในคืน นี้ โอละนอนนอนอคุณเอ๋ย ก็ต้อนรับพี่น้องบ้านยางมาเบิดสุขคนไปครับ ไว้ศาสตร์ผืนหน่อยพอเนาะเอาศาสตร์มาล่ำมาดังอีกเด้อ เอาละฮะนี่จะมาสาธุเด้อขาขนบนอบนิ้วถวายบาทบังคมขอให้สมใจในโกที่ว่าลำลองขอให้เสียงของขาได้ยินไก่เป็ดตัวตั้งไปอินอยู่ป่าลิงยำพอลง ขอให้คุณโนเจ้าคู่บาผู้สอนสั่งขอให้มาเหลี่ยมกังละตัวขาพุนลำไข่น้ำทั้งเข้าไปในธรรมยาปาดสารุนเดือคอยนักปาดเจ้าพ่อเลี้ยงยำพอมองให้สมองของขาก็ไว้ไว้ไหลเลียนเหมือนนั่นเรื่องเหมือนนาที่แม่นนำผู้ไหลหลิวเลืองลิ้นสารุนเดือน้ำโยอัดกะยังให้เป็นกรรมลำในธรรมกะจะได้เป็นบาปไก่มาคมกับปัญญาไม่ใส่ซองสะเดคุณได้ให้สมองของกับปัญญากาเจ็บเหลี่ยมไปได้ยินแม่นลำกะสักให้ลำนักเอวสารุเดือขอให้คิดนอบน้อมตาบองเท่าสัวที่ฟังขอให้ฟังจิตมันกุลพระรำคำเดียมให้เรียบเมียมาเทียมผู้กะจะนิ่มเป็นทางไก่ขอให้ได้ประสงค์ดังใจปองขอให้ได้ประสงค์ดังใจปองให้สมองขั้นไหลเลียนปั่นบักกุมจริงจะได้ไม่ค่าของอะไรอะไรจากอย่างยังจังได้กะให้ได้ไหลเลียนบ่ถอยทั้งหัวกินกาดจันได้ผู้ถอยทำเกินคนละสารุดเนื้อขอให้สูงกว่าเขาโพธิมาลำลองสมองของขาก็ไปปั่นมาเล่นคนหรือแม่คนแน่เด่นดันใจพวกกงกวงบ่บานนำแต่ดันบ่ขันแข้งทางใดนับแต่ดันบ่ขันแข้งทางใดสาธุเด้อยาได้เกินสาแค่ได้แห่งการลำลองพระคุณทำเจ้าพระคุณทำเจ้ามาเทียมกายาได้กางอ้อยมาเลี่ยมกังตัวขาผู้ลำ เอาเด้อพวกนี้ละพ่อ ไม่ความมาเมื่อเนี่ยจ้าเจ้าได้ทำบุญสร้างก่อพวกคุณแม่คุณพอได้สร้างนำทำบุญได้สันละตุนทุนปัจจัยหลายบาทความละก็โดยพวกญาติพี่น้องวงสามีมากหนาลายตามีพร้อมฝูงพร้อมหมู่จ้างหมอลำหนึ่งคู่อย่างซื้อเสียงดังเพื่อเราจะให้คนฟังเสพงานกันมวลสละทรัพย์ไหลส่วนทุกจ้างปัจจัยทั้งข้างนอกทั้งในด้วยความเป็นห่วงเพื่อละให้มุมจากวงบัตตะสงสารจะได้ไปปานิพันธ์ทำท่านสร้างก่อมีศรัทธาตั้งตัวเริ่มใส่ใจจริงบ่ละว่าใจหรือยิ่งศรัทธาเจ้าภาพเมื่อนี้ผมขอกราบน้อมนบวันทาบ่ได้จังผมมาลำงานสวยหมู่ตลอดหอดทั้งคู่ลำก่อนยิ่งใสจ้างละกะจ้างยังไหลศรัทธากาแก่ท่านเข้าวัดสาเน จ้างหมอลำสาเนเลี้ยงแขกคนสาเนงานนี้เมื่อไรแต่เปิ้นบ่เสียได้สินท่านนี่บ่จมผลพันลาสินทานสีน้ำมาเป็นห่มกุมเหลี่ยมเทียมตัวบ่ได้มืดได้มัวแนวใดจากอย่างตลอดหอดยามอย่างยามนั่งยามยืนยามกลางคำกลางขึ้นแกงตามาเศร้าสิบ่ได้โศกเศร้าหอนทุกกุกใจพระเปิ้นเลื่อมเปิ้นใส่บาดาว่าท่านสั่งก่อพวกคุณแม่พวกคุณพ่อกะจะเป่าเมื่อนอนผู้ศาสตร์กับบ่นี่ของเฮายุนเลียวนั่งกับแก่บากิวกลางห่างตาผู้แขนกับขาเนื้อนังถูกจางอยู่นำเฮากาสร้างมาใจของกิ่งบ้าบ้าใจหรือยิ่งเท่านุ่มหรือแก่เคยได้ยินบ่แม่เคยได้ยินบ่แม่ประสาทสันดาบะได้เดสันดาบะสนเฮาเมินหมู่ป่าคนเฮานี่แม่นเกิดอยู่ในวัฏฏะวนเพียงแต่ว่าเป็นคนตัวตนสมมุติทรัพย์สิ่งของทุกจุดเด่งเกิดตัณหาแต่ละเมิดราคาจะสะแพงมันไหวมีแต่ไปสิบไม่จูดจีเผาล้นตลอดหอดตัวตนคนเฮาเจ้าคอยเมื่อชีวิตเฮาม้อยสิ้นมาบดับกันว่าได้โพสับมันละเป็นดินเป็นฝุ่นไปจูดไม่จุดมุลเป็นทานเป็นเต่าเป็นจังสันคนเราสิมีอย่างเนียนแน่ไปสวรรค์ตั้งแต่วิญญาณจิตใจไปนรกกับเมลปตวิญญาณคือเก่าไปสั่งขานบูดเน่าลูบล่างห่างแต่ว่าให้ไงกะว่าญาติกำยินอยู่เป็นจังสันลามัวเป็นจังสันลามัวพี่น้องปองประกอบบ่เฮาสิแต่ทำท่านไปแน่จ้าสามีทำแต่บความรู้ความรู้ให้พากันตั้งตัวจำศีลฟังเทศเพื่อที่ดับกิเลสดาคาตันนะไปเป็นเทพบัดดาโยสวรรค์ยวนยวน อันคุ้มนาเวทีนี่ผู้สาวเก่าอันห้องว่าหันผู้สาวใหม่ ว่าเป็นอย่างดอกเข้าใจกันดี <laughs> เอาคอยเป็นคอยไปสักก้อนบาปบุญคุณและโทษจะคอยเบาในตอนต่อไปถือว่าโยกเรียกแหกมันเกินหันมาใหม่ลูกเต้าอยู่สูงก็พอก็แม่ก็พี่ก็น้องเมื่อนี้กราบนมัสการยาวๆถึงท่านพระคุณเจ้าผู้เป็นประมุขประธานทานไฟสงฆ์กราบคารวะไปยังเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าซอมเจ้าผู้มเหสักลักบ้านลักเมืองพ่อแม่นางน้อยธรณีผู้คำน้ำให้กินคำดินให้อยู่ไหวไปหอดยาพ่อผู้ผู้ปกปักรักษาพี่น้องสาสี่เหลี่ยมของเฮาให้อยู่สุมกินเย็นสืบมาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าลูกเต้าทั้งสองเออบ่ได้ความบ่ได้กายบ่ได้ลบบ่ได้รู้เออสิทธิ์ลบศาสตร์ประมาทคุณนี่บ่เป็นการดีปานใดเพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าเฮ็ดตามเหตุเพิ่นว่าเขตตามคู่กี้กระปูตอกมีบาดปูศาสตร์ก็มีเหลี่ยมมีลาย สิทธิ์นั้นลบศาสตร์ประมาทคุณสิทธิ์ผู้นั้นสิบ่เจริญสิดังสิดีไปบ่ได้เพิ่นจังว่าเจียมผีเฒ่าเจียมโจยืนเจ้าเป่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยย่ำสิซกสิตอยตองมีคู่มีบาต้องกาไว้วันท่านบหามันจังแม่นละธรรมดาดอกพ่อใหญ่ลูกเต้าลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นน่ะมันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นน่ะมันบ่ถูกเฮ็ดหน้ากะตองเบิ่งเขาปลูกว่ามีหน่อยมีหลาย คนดีไปใส่กะบ่ไตไปใส่กะบ่อืดตั้งแต่มัวจ้าสเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอกอย่าเป็นศิษย์บอกหลอกว่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเลี้ยนนำพอเพิ่นว่าก่อนำคู่ผู้ใดดูผู้นั้นได้เถิดทุนไว้ จังแม่นนี่ คุณครูบาอาจารย์สอนโลกสินโหจักอันโหจักนี่ทุกทุกอย่างบ่เคยเสียผู้ขาบ่แม่นสิทธิ์ลืมคู่สิเถิดทุนบูชาไว้บ่คือคนบางคน คู่บันสอนมาดีแล้วลืมคำหลังบ่ตั้งเที่ยงล้ำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนไว้แต่เขาบัดคำเมาปันอยู่ดาว ส่วนละตัวผมบ่เคยคิดก้าวเราดูถูกให้เสียหายสาธุเด้อพ่อคู่จะรุ่นน้อยดาวเหนือพ่อคู่สังวาน้อยดาวเหนือให้แนมนำสองทางได้เห็นแจ้ง ให้เป็นแสงเทียนใต้เป็นแสงไฟแจ้ง สว่าง ให้คุณพ่อนำทางเป็นแสงไฟรอส่องแจ้ง ให้ลำลอง แม่ละมวนดีให้ลำนองเออแม่ละมวนดี เด้อคนฟัง โอ้ยน้อโอ้ยน้อ ลั่นนาง จบหลักสูตรลงสะกอนบ่ได้เฝ้าบ่ได้ฟังบ่ได้กลมบ่ได้กายทางล่างมันใบอ้อขึ้นนักหานมันย่อกู้สวัสดีครับเออจังสี่นี่คือมัน เกี่ยวกาแฟโจบักใหญ่ <laughs> จังสี่แหละคือคนสิอยู่น้ำกันฮอดตีสองตีสามซ่ากันก็มาล่ำลงหันวันนี้ฝนก็บ่ตกดอกเออพยากรณ์อากาศเขยแถนว่าเออตีสอง พุ่นละ ยี่สิบนาทีจังสิตกเจ้าเฮ็ดอีหยัง
ข้ามเดือรถ
อืม จะใส่แรงงานผู้หญิง อืม เพิ่นอยากใส่น่องใส่นุ่งเพิ่นมาน่องนุ่งใส่กระโปรงนี่ก็ได้
พอดีพันนี้ พอดีพันนี้มัน
อืม เฮ็ดก็เฮ็ดมีหลักมีนั่นได้แม่น เฮ็ดมีแผนเลยเด้อเขาจะ เออเดี๋ยวเด้อจะเข้าเด้อพอเขาเบิกเลยพอแค่นี้ <laughs> ถือว่าบุญหยังงานหยังพี่น้องของเขารับรู้รับทราบเป็นอย่างดีเนาะแต่ว่ามาล้ำนี่หูตั้งแต่ว่าเป็นบุญแจกเขาเออบ่ท่านได้ซ่องเออใส่แน่กาดขอเนี่ยเด้อเจ้าภาพเด้อ เออจุจ๋าหาเรียนลูกโตมาหอดมาถึงคำว่าท่านได้ถามหอดมองนี้ถือว่าบุญอย่างงานอย่างพี่น้องของเขารับรู้รับทราบว่าเป็นอย่างดีเป็นบุญอุทิศเนาะพี่น้องเนาะอุทิศนี่แปลว่าจังไหนอุทิศแปลว่าทรงทรงบุญทรงท่านทรงบุญทรงกุศลไปหอดไปถึงพลมเสียหายตายเสียจากได้มารับเอากองบุญกองท่านจากพี่จากน้องจากพ่อจากแม่จากลูกจากเต้าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนั่นคือความตายสิ่งสีน้ำติดตัวไปได้บาปและบุญคุณและโทษศีลทานภาวนาเฮ็ดไว้บ่ได้ขาดเออเนาะถือว่าลูกเต้ามื้อนี้ถือว่าพี่ว่าน้องของเฮาสาสี่เหลี่ยมของเฮาพี่น้องใกล้ชิดติดกันผู้คิดหอดจอดหามาห่วมบุญห่วมท่านลูกเต้าคือกันมอลงมอลำทั้งสองมาหอยมาแขนนำของบุญสดาเจ้าภาพเป็นส่วนหนึ่งเป็นฝ่ายมหรสพเสพงานตลอดทั้งคืนตลอดทั้งกองบุญเนาะพี่น้องเนาะอวยมาใส่สาวมอลำมยุรีมามาหันข่อยเฝ้าน้ำฝนข่อยบ่ทันได้เกี่ยวเจ้าข่อยฝากไว้มื้อนี้เลยสิมาเกี่ยวมื้อนี้ก็สิเกี่ยวอยู่เครื่องนึงว่าแต่เกี่ยวงานหน้าอีกเครื่องนึง ดนดนก็เจอกันเทือนหนึ่งดนดนก็เจอกันเทือนหนึ่งโตแต่เรื่องอาศัยแท้งามแท้แต่ก่อนถึงดำถึงเล่แต่ก่อนถึงดำถึงเล่เดี๋ยวนี้กันเนี่ยก็โซ่เล่โซ่ดำตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่แต่ของดำเอ้ยก็ถือกันดีแท้ไหม
อีหยังดำบัดอีหยังดำอีหยังดำแล้วสง
อีหยังดำวะตี เออกระสิ อีหยังละดำตาดำตี ว้ายตรงนั้นก็สวยดีตรงนี้ก็สวยดีเสียที่ <laughs> เออ ไม่มีเหรอจ๊ะโอ้ยเนาะ เออแล้วอยากมีส่วนรวมตัวเนี่ยก็ไม่ยังดอกพ่อ เออสี่ตัวดูแลดีตัว เอาเกี่ยวสามมาลำมาอยู่ลี่ใส่เสียงทองคำน้ำเด้อ ใส่เสียงพิณน้ำมันจังมวน เอาจังสี่สะก่อน ก่อนสิลองสิล่ำก่อนสิไปสิมาก่อนสิเกี่ยว อะคอยตกลงกันสะก่อน ขออนุญาตสะก่อนเด้อถ้าเฮียนก็ได้ เออ โอเซ